สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ หายหน้าหายตาไปนานเลยเนาะ ก่อนจะเข้าเนื้อหากันเนี่ย เราไปดูกิจกรรมใหม่กันก่อนดีกว่ากับหยินหยางค่ะ เปิดอยู่ในตู้สุ่มถึงวันที่ แปด ตุลาคมเนาะ ในตู้สุ่ม อี โว นะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยเซตเนี้ยมันเคยเป็นชุดที่เคยเอามาขายมาก่อนหน้านี้เนาะ ใครที่พลาดครั้งที่แล้วเนี่ยก็มาซื้อในครั้งนี้ได้นะคะ ซึ่งในตู้สุ่มเนี่ยก็จะมีทั้งหมด
Okay.
สาม สีนะ สีแบบเขียวๆน้ำเงิน สีม่วง แล้วก็สีทองนะคะ ซึ่งข้างหลังเนี่ยสีถูกสุดแหละ มันจะมีสัญลักษณ์หยินหยางอยู่ข้างหลังด้วย กิจกรรมยิ่งสูงยิ่งหนาว หน้าหนาวอ่ะให้ไปหาเขา แต่ถ้าเธอเหงาอ่ะให้มาหาเรา เอ้ย ง่ายๆก็คือลงไปเล่นนะคะ หนึ่งตาเท่านั้น ใครเลเวล สิบ สามสิบ ห้าสิบ เนี่ย ก็จะได้รับของรางวัลตามที่ขึ้นไว้เลยเนาะ ซึ่งสีมันก็สวยดีนะ ร่มชูชีพแล้วก็บอร์ด ซึ่งเอาจริงๆว่ามีหมดแล้วค่ะ เนี่ยของใหม่ๆไม่เคยเอามาแจกอะแจกแต่ของซ้ำๆเดิมๆนะ จี เอ็ม แล้วก็มาถึงกิจกรรมเปิดคลังสินค้าค่ะ อันนี้เสียเพชรแน่ๆ ลดสูงสุดได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะ พี่อ่ะชอบร้านค้าแบบนี้มากกว่าการที่เป็นแบบกิจกรรมให้เราไปหมุนสุ่มหมุนสุ่มมาเลือกของที่ไม่ต้องการ แล้วแบบค่อยหมุนอะไรแบบนั้นนะ คือเป็นกิจกรรมที่จะเสียเพชรเยอะมากๆ แต่อันนี้คืออยากได้อะไรก็ได้เลยนะ ซื้อเสียเพชรทีนึงคือได้ของเลย ดูดิ เสื้อของแบบของพี่แจ๊ดกางเกงพี่แจ๊ดอะถ้าซื้อนะคุ้มมากเลยนะคะ มันลดเยอะมาก แต่ไม่มั่นใจนะว่าของแต่ละคนเนี่ยราคามันจะเท่าไหร่กันเนาะ แล้วพี่ก็เลยคิดว่าพี่จะซื้อพวกบัตรสุ่มให้หมดเลยเนาะ ไหนๆก็ไหนๆ กางเกงเทคโน เอาให้ครบเซตไปเลยแล้วกันเนาะ สืบเนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่พี่ทำคลิปเกี่ยวกับถ้ามีกระเป๋าเลเวลสี่จะเป็นยังไงนะ ถ้าใครยังไม่เคยดูก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลย แต่ดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการกลับกัน ลองดูซิว่าถ้าไม่มีกระเป๋าเลย ไม่มีแม้กระทั่ง skill ตัวละครหรือ skill ของน้องเสือ มันจะเป็นยังไง เราจะสามารถเอาชีวิตรอดจากเกม Free Fire ได้ไหม เดี๋ยวน้องก็ต้องบอกว่าโถพี่ก็ง่ายๆ พี่ก็แค่ใช้ปืนพลาสมาเอง มันไม่มีกระสุน
お前はもう死んでいる。何？
ซึ่งพี่อ่ะอยากจะบอกว่าพี่อ่ะลองเอาไปเล่นแบบ สามสี่ ตาแล้วนะคะ แต่ว่าพี่แทบจะสู้กับปืนไหนๆไม่ได้เลยค่ะ ช่วงท้ายเกม คือถ้าเป็นปืนพลาสมาเนี่ยยิงในระยะกลางๆแล้วแบบลากหัวขึ้นเนี่ยก็ถือว่ายังลากง่ายอยู่นะคะยังพอติดหัวได้อยู่แต่พอเราเอามายิงไกลๆเลยเนี่ยโอ้โห damage เบามากๆเลยเหมือนเราเอาหมอนไปฟาดเขาอะค่ะไม่ใช่ลูกกระสุน อืมถ้าเป็นการต่อเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ยังพอโอเคนะคะโอ้โหแล้วอะไรนะระเบิดอยู่ข้างหน้าอ๋อนี่ไงเจ้าตัวเนี่ยดอกแล้วสิบหก สิบแปดเองค่ะอยู่ที่ไกลๆอือหือสู้ปืนไหนไม่ได้เลยค่ะปืนที่ damage ต่ำที่สุดยังยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเลยอันนี้แบบไม่ไหวค่ะมันมีเรื่องของความร้อนด้วยนะคะที่เป็นข้อจำกัดของปืนอันนี้แต่ตั้งแต่มันมีของแต่งทองคำเข้ามามันก็ทำให้อุณหภูมิลดไวขึ้นมั้งความร้อนนะลดไวขึ้นเท่าที่พี่จำได้นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีใครเนี่ยสามารถทนใช้ปืนนี้ได้ถึงแบบท้ายเกมหรือเปล่าก็ระหว่างนี้ให้ลองเช็คศัตรูรอบๆดูด้วยนะคะเดี๋ยวรอวงบีบเขามาก่อนละกันยังไงเขาต้องวิ่งเข้าวงอยู่แล้วค่ะ cooldown ของมันนะคะพี่ใช้ไปทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วรอประมาณสามสิบวินาทีนะคะถ้าในกรณีที่มีของแต่งแสดงว่าถ้าเราใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ประมาณหนึ่งนาทีเนาะถึงจะหายร้อน โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิเขายิงพี่ทีนึงเลือด อ้าว พี่ตั้ง ice wall แล้วนี่หรือว่าโอ้โหมันยิงผ่านซอก ice wall มาได้ค่ะทุกคน แต่อยากจะบอกว่า ของอย่างเกลือเลยค่ะผมไม่มีกระเป๋ายังไงล่ะ เพราะฉะนั้นนะคะครั้งนี้เนี่ยพี่เลยคิดว่าพี่ไม่เอาแล้วปืนพลาสมาทำ rank พี่ลดเยอะมากเลยนะคะครั้งนี้พี่มาเล่นในโหมด rank เผื่อว่าจะได้เจอคนเยอะๆแล้วก็ไปตามยิงทิ้งกันดีกว่าค่ะเฮ้ยแต่มีถังแดงอยู่ตรงหน้าค่ะพี่อะต้องยิงถังแดงก่อนนะเออไม่ค่อยไว้วางใจมันเท่าไหร่ อ่าเราได้อือหือปืน จี สิบแปด ถูกไหม เอ็ม พี ค่ะแล้วก็ปืน เอ็ม โฟร์ ยาสองกล่องนี่ก็ครึ่งกระเป๋าแล้วค่ะเนี่ยมาอย่างน้อยเราได้ เอ เค ค่ะก็ในเมื่อนะเราพกกระสุนได้น้อยเนาะเราก็ต้องเลือกปืนที่มีค่า damage สูงๆไว้ก่อนอย่าง เอ เค เนี่ยแทบจะสูงที่สุดในปืนแบบไรเฟิลเลยนะคะโอ้โหเห็นกระเป๋าหนึ่งแล้วอยากใช้อ่ะเออช่วงนี้ rank มันกำลังจะรีแล้วอ่ะถึงว่าคนนะแคมป์อย่างเดียวเลย อีกนิดนึงก็จะเต็มแล้วนะโอ้โหยาอีกกล่องนึงยังเก็บไม่ได้โอ้โหแล้วมีกระเป๋าสองอยู่ตรงหน้าโอ้ยมันน่าเจ็บใจจริงๆอุ้ยมี ice wall ค่ะอือหือเก็บ ice wall ไม่ได้แล้วบ้าจริง เหลือแค่หนึ่งหน่วยค่ะเพราะฉะนั้นยอมทิ้งกับระเบิดค่ะแล้วก็เก็บ ice wall แทนนะคะ ice wall สำคัญกว่าค่ะโอ้โหแล้วดูลูกกระสุนนะคะ เอ อาร์ เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแล้วก็ เอส เอ็ม จี อยู่ที่ห้าสิบไม่ไหวค่ะยิงใครไม่ตายหรอกพี่ขอเปลี่ยนเป็นลูกซองดีกว่าเนาะถึงแม้กระสุนมันน้อยแต่มันก็หวังผลได้มากกว่านะเดี๋ยวนี้ แต่เล่นไปเล่นมาเนี่ยทำให้พี่พบว่า ยามเรามีก็ใช้แค่เท่าที่จำเป็น พอเรามีมากเราจะมองของเหล่านั้นว่าแค่ของเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าพอเรามีน้อยเนี่ยเราจะมองว่าสิ่งนั้นมีค่ามากขึ้น โอ้โห แล้วดูสิคะ มันน่าเจ็บใจไหมเนี่ย เจอกระเป๋าสาม เพราะฉะนั้นค่ะ พี่หวงของ พี่เอากระเป๋าสามมาทิ้งตรงนี้แล้วกัน หวังว่าคนจะไม่ค่อยเดินผ่านนะคะ และคือตอนนี้เนี่ย เวลาเนี่ยผ่านไปเยอะมาก พี่ขับรถตะเวนหาก็ไม่เจอสักคนเลยค่ะ กลายเป็นยิ่งแรงสูงเนี่ย คนก็ยิ่งแคมป์ค่ะ โอ้ แบบนั้นอยากขึ้นแดงมาเลยค่ะ โอ้ แล้วในป้อม อือหือ ของนี่อย่างอิ่มเลยนะเนี่ย โอ้โห ครบเลยค่ะ มีทั้งกระสุนลูกซองแล้วก็ เอ อาร์ พี่ว่าพี่ปักหลักอยู่ตรงนี้แหละ วงมันก็ไม่ได้ไปไหนด้วยเนาะ กลายเป็นยิ่งแรงสูงเนี่ย คนก็ยิ่งแคมป์ค่ะ โอ้ แบบนั้นอยากขึ้นแดงมาเลยค่ะ อ่ะ จังหวะนี้ระหว่างแคมป์เนาะ เราก็เอาน้องเพนกวินมาฟักไข่แล้วกัน มีเสียงค่ะ โอ้โห เก็บไอวอลก่อนเลย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ค่อยๆ เอ้า ว้าวอ่ะ อือหือ เอ้ย อย่ามาอยู่ข้างหลัง อย่างนี้ โอ้โหย โอ้ย ตกใจ โอ้ย ยามีน้อยค่ะ เพราะฉะนั้นใช้ skill unlock heal ไปแล้วกัน โอ้ ขอบคุณนะเนี่ย ที่เธอเอาของมาฝากให้เรา แหมๆ ทีนี้แล้วก็อิ่มๆเลย มี scope สี่ด้วย โอเค เปลี่ยนให้เรียบร้อย และวงก็เริ่มบีบแล้วนะคะ แต่ไม่มั่นใจว่ามันจะบีบไปตรงไหนอ่ะ ระหว่างนี้เช็คคนที่อยู่รอบๆ เฮ้ย นั่นไงมีคนวิ่งเข้าวงมาค่ะทุกคน อุ้ยโดนหัวแล้ว อือหือ อีกนิดเดียวเองอ่ะ มันยิงไม่ค่อยได้เลยเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอวงบีบก่อนวงอยู่ข้างหน้า อือหือ เจอแล้ว เหลืออีกสองคนค่ะ ไม่รู้ว่าอีกสองคนนั้นอยู่ไหนนะคะ อ่ะ เหลือ เหลือสี่คนสุดท้ายค่ะ อุ๊ย นั่นไงเจอแล้ว อุ๊ย นอกวงด้วย โอ้โห ต้องรีบตอด อือหือ หลบไปได้ จังหวะนี้เราก็ต้องรีบเข้าวงแล้วเหมือนกันค่ะ ตั้งไว้ก่อนไม่รู้แหละ ดักไหม มีไอวอลก็ใช้ค่ะ อ้าว เสียชีวิตไปอีกหนึ่ง ใช่แม่สาวเคลลี่หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ เคลลี่ยังกระโดดอยู่ ต้องเอาให้ตายไม่งั้นเขาตายวง อ้าว ชีสโต๊ด โห ฟังแล้วหิว เดี๋ยวนะ เหลืออีกคนนึงเท่านั้นค่ะ คือแบบไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยอ่ะ มันเหลือแค่สองคนก็จริงนะ แต่พอแบบพื้นที่มันกว้างมากแล้วเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะบุกมาทางไหนนะคะ พี่ขอมูฟมาอยู่ตรงต้นไม้นี้ก่อน เฮ้ย นั่นไง เจอแล้ว เจอแล้ว หลัง airdrop ค่ะทุกคน ไวๆวิ่งมาตรงๆแบบนี้ไม่มีไอวอลใช่ไหมอุ้ยเจ็บเจ็บ แค่นี้เหรอ <laughs> นี่คือเล่นมาตั้งนานเพื่อให้ได้สองคิวถูกไหมโหวันนี้คนมีน้อยมากๆเลยค่ะ หลังจากที่พี่ลองเล่นแบบไม่มีกระเป๋าดูนะคะพบว่ามันคือการทรมานตัวเองชัดๆเลยคือเก็บของนู่นนี่ก็เต็มแล้วค่ะกลายเป็นว่าไอ้วงไอ้วอหรือระเบิดเนี้ยยังแทบเก็บไม่ได้เลยตอนนี้กลายเป็นว่าคิดถึงกระเป๋าหนึ่งแล้วค่ะก็เป็นไงบ้างคะกับการใช้ชีวิตแบบคนจนดูสักวันหนึ่งเนาะช่วงนี้พี่มินติดธุระค่ะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะคลิปต่อไปเนี่ยพี่มินเชื่อว่าน้องๆทุกคนต้องชอบแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่